ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีอัลติสเข้าใหม่ครับนะเป็นอัลติส หนึ่งจุดหก ตัว G ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับโอ้โหนะได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยครับนะแล้วก็ตัวสีหายากด้วยครับคันนี้เลขไมล์แค่แสนสี่ครับกับราคาที่ ห้าแสนเก้าพัน ครับนะฟรีดาวครับผ่อน แปดพันห้าร้อย ตลอดอายุสัญญาครับนะแปดสิบสี่งวดใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาครับป้ายทะเบียนโคตรสวยนะเก้าเก้าสามศูนย์ครับป้ายทะเบียนกรุงเทพป้ายทะเบียนนี้ไม่คืนครับอันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยใครไวกว่าได้ก่อนครับรีบจองมาเลยรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ด้านในครับนั้นได้เป็นโทนสีดำล้วนแล้วเรียบร้อยครับนั่นเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานตัวนี้เลยครับส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีอัลติสปีใหม่ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับมานำเสนอครับเป็นสีเทาตัวนี้เลยครับนะออกเทาบูครับสีสวยสีหายากอีกสีหนึ่งครับนะใครไวกว่าได้ก่อนครับนี่คืออัลติสครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเลขไมล์แสนสี่กับราคา ห้าแสนเก้าพัน ครับฟรีดาวครับคันนี้ผ่อน แปดพันห้าร้อย ตลอดอายุสัญญาครับดอกเบี้ยต่ำสุด สองจุดสามเก้า เรามีให้เหมือนกันนะครับใครอยากได้แค่ติดต่อมา ติดต่อมาจองมาจองมาก่อนได้ก่อนครับรถคุณภาพเกรด A นี่คือรถแรกเข้านะครับสภาพสวยขนาดนี้ครับเก็บระหว่างกันชนด้านหน้ากับด้านหลังไม่มีอ้าแน่นอนครับแล้วก็เรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องของเหลวอะไรต่างๆเนี้ยลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับแล้วก็ยางเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้นะฮะแต่บอกเลยว่ายางตัวนี้เป็นของโยโกฮาม่านะครับแล้วก็ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ให้ดูก่อนสภาพแรกเข้าครับนะสันเหลี่ยมคมๆรอยลักยิ้มแทบไม่มีครับสันเหลี่ยมสี่ชั้นครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ครับคมๆแบบนี้เลยรอยลักยิ้มแทบไม่มีครับป้ายทะเบียนสวยๆตัวกระจังครับไม่มีชนหนักแน่นอนด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับ daytime ครับโอ้โห แอล อี ดี นะสภาพของโคมไฟครับรอยหินกระเด็นแทบไม่มีครับ โอ้โหนะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อน แปดพันห้าร้อย ครับนะผ่อนไม่ถึงหมื่นครับได้ขับอัลติสครับใครตามหาอยู่หรือใครต้องเอาไปขับแบบว่าเวลาหลังเลิกงานนะเอาไปขับพวก รับผู้โดยสารบอกเลยว่าโคตรประหยัดครับนะสิบเจ็ดกิโลต่อลิตรนะ สวยนะ เขา top speed นะที่สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคันนี้นะ สิบเจ็ดกิโลต่อลิตรแต่ผมว่าไม่มีใครขับถึงหรอกครับน่าจะอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลต่อลิตรน่าจะประหยัดอยู่คันนี้นะครับใครตามหารีบเลยครับช่องนี้บอกเลยว่าอัปเดตเร็วสุดแล้วสำหรับตัวอัลติสเพชรยนต์ครับอ่าแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำสุดครับ สองจุดสามเก้า เรามีให้เหมือนกันนะครับอยากได้ข้อเสนอพิเศษอยากได้อะไรติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่าผมขอเวลาแค่สิบนาทีในการพูดคุยส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยทั่วประเทศครับเหนือออกตกใต้ส่งหมดเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยเหนือเหนือ ผมปล่อยรถมา สองถึงสามร้อย คันแล้วครับนะถ้าผมบอกว่าไปได้คือไปได้ครับถ้าบอกว่าซื้อไม่ได้ก็คือซื้อไม่ได้นะแล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะครับนะแล้วก็บอกวิธีการด้วยว่าในอนาคตควรจะทำยังไงถึงจะสามารถซื้อรถได้นะครับอ่ามา โคมไฟอีกฝั่งหนึ่งครับนะสภาพของตัวกระจกครับนะใสๆแบบนี้เลยครับนะขาวๆแบบนี้ครับอ่าแจ่มไหม แจ่มนะล้อแม็กอัลลอยครับนะจากโรงงานครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีครับตัวนี้เป็นยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเรียบร้อยครับนะผมให้ดูก่อนนี่ครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ครับนะปี สองพันยี่สิบสาม ครับภายในซุ้มโช้คครับนะสวยๆครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่บอกเลยว่าสภาพเดิมครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนตัวกระจกครับของแท้จาก Toyota ป้ายครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะสวยๆแบบนี้เลยกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะสันเหลี่ยมคมๆมือจับเป็นโครเมียม อ่ามือจับเป็นโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ นี่ครับนะตัวฟิล์ม เป็นของรามิน่าของแท้ครับอยู่ในสภาพดีเลยนะมาในขนาดฟิล์มหกสิบผมว่ากำลังพอดีไม่มืดเกินไปครับไม่บางเกินไปขับตอนคืนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับสติกเกอร์จากโรงงานครับยังอยู่ครบเลยนะจาก Toyota นะครับยางไม่มีการเสื่อมสภาพแล้วก็ในส่วนของตัวกระดูกงูขออนุญาตดึงให้ดูครับ นี่นะดึงให้ดูเลยนะครับนี่ครับนะจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับการเขียนจากตัวยางในโรงงานครับอยู่ครบปกติไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนภายในสวยๆแบบนี้ครับโอ้โหนะแดชบอร์ดครับ เบาะด้านหน้าคู่ครับหน้าไม่ขาดมีตัวเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปแล้วเรียบร้อยพร้อมกับโคมสวยๆตัวนี้เลยนะครับแล้วก็กันรอยขอบด้านล่างครับนะแจ่มไหม เนมเพจครับตัวหนังสือคมๆนะหัวน็อตกิบครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนคันนี้ถ้าบอก ถ้าได้ล้างนะผมบอกเลยถ้าได้ล้างครับนะสภาพกิบครับหลังคาครับฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะ แต่ถ้าได้ขัดเคลือบนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวนะผมบอกเลยแล้วก็ตัวนี้ครับ นะโคมตัวนี้อยู่ในสภาพดีเลย ซื้อไปคุ้มครับปียี่สิบเอ็ดด้วยฮะ ถามว่าเลขไมล์นี้เยอะไหมไม่ได้เยอะนะสำหรับสำหรับ Toyota ครับเลขไมล์แสนสี่กำลังพอดี ผมว่าซื้อไปขับเอาไปขับทำรายได้ก็ดีนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วสองตำแหน่งครับนี่นะแจมๆสวยๆครับป้ายทะเบียนก็สวยๆอีกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยครับแล้วก็นี่ครับไม่มีชนหนักแน่นอน ให้ดูสภาพก่อน ถามว่ามีรอยมีอะไรไหมก็ปกตินะรถมือสองนะครับนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าผมได้เอามาชงนะ กิบครับสภาพป้ายแดงนะครับเก็บระหว่างตัวกันชนด้านหลังครับนะแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอาแน่นอนเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ สีสวยแบบนี้เลยแล้วก็ล้อด้านหลังครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีนะตัวล้อแม็กสภาพยางเอาไปใช้งานยาวๆครับเป็นยางโยโกฮาม่าปีสามขอย้ำอีกทีแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกผมเดินดูให้รอบคันแล้วของแท้จาก Toyota นี่ครับนะ กาบประตูครับนะซ้ายขวาหน้าหลังครับนะสีดำ อย่างนี้เลยนะสวยๆไม่ลอกเหมือนกันแล้วก็นี่ด้านล่าง นะ พูดไม่ออกแล้วไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะสวยขนาดนี้สีหายากด้วยครับสีเทาบูครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูห้องผู้โดยสารด้านหลังก่อน อ่ามา ห้องผู้โดยสารด้านหลังครับหน้ากว้างขวางเลยนะครับหน้าตัวเบาะนี่ไม่ขาดไม่ยุบตัวครับอืมนะ แจ่มนะแล้วก็มีแอร์ให้แล้วเรียบร้อยครับนะด้านบนครับนะสวยๆนี่คือรถสไตล์ผู้บริหารครับ อัลติสครับด้วยความกว้างเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของบานพับบนกับร่างครับนะของประตูคัน B ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมขอเปิดกระดูกงูอีกฝั่งนึงแล้วกันนะครับมา นี่ครับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบสีเดียวกันกับตัวรถครับ สวยนะ ผมว่าสวยเลยแหละคันนี้ ถ้าเป็นผมผมอยากได้สักคันนะผมขับ Fortuner อยู่นะผมบอกขับ Fortuner อยู่แต่คันนี้ ผมเต็มร้อยเต็มร้อยผมผมให้ร้อยเต็มร้อยผมให้ร้อยเพราะว่าถ้าชงมาน่าจะเกินร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆของคอนโซลตรงประตูนะครับตรงนี้เป็น soft touch นะครับเป็น soft touch ขึ้นมาครึ่งใบเลยนะครับนะแล้วก็ตรงนี้ก็ soft touch อีกให้ความสบายและหรูหรายิ่งขึ้นนะกระจกพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับ central lock มีมาให้แล้วก็ในส่วนของกระจกหน้าต่างไฟฟ้าเหมือนกัน auto ฝั่งคนขับ แล้วก็เป็น push start แล้วเรียบร้อยเบาะคู่หน้าครับน้ำไม่ขาดไม่ยุบตัวให้ดูก่อนครับ สวยๆแบบนี้พวงมาลัย multifunction เลยนะครับแต่พวงมาลัยนี้ผมผมจะได้น่าจะได้หุ้มใหม่นะ หุ้มใหม่สวยกว่านี้อีกนะ แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้ครับนะ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่นได้สามารถรับสายรับอะไรได้นะตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แดชบอร์ดครับ จุดวางพระไม่มีนะครับจุดวางจับอุปกรณ์โทรศัพท์ไม่มีเหมือนกันคันนี้ขาดอะไรครับนะ นี่กล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ แล้วก็คอนโซลตรงกลางสวยๆแบบนี้เลยขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูแล้วกันนะครับ โอ้โหเสียงเครื่องครับ หนึ่งจุดหก เครื่องกำลังพอดีครับขับต่างจังหวัดนี้สุด บอกเลยว่าสุดยอดนะครับนะสุดยอดแล้วก็ช่วงล่างที่ผมขับมารีวิวนี้บอกเลยว่าดีมากครับไม่มีงองแงแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ top speed ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แปดพัน รอบแล้วก็หน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับแล้วก็มีหมวดของ ซี ดี ดี วี ดี นะสามารถเล่นได้เหมือนกันเครื่องเสียงนี่ดีมากนะครับถามว่าตรงเนี้ย บังตาไหม ไม่ได้บังนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอยู่ประมาณเนี้ย นะครับนะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับนะผู้หญิงผมว่าอยู่ประมาณเนี้ยก็ยังไม่บังนะเหลืออีกต้องครึ่งคอนโซลนะ สำหรับเหลี่ยมตรงนี้ครับไม่ได้บังทัศนวิสัยอะไรเลยนะครับนะแอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ด้านบนครับนะสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่อยู่เลย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกครับนี่นะมีมาให้เหมือน Fortuner มีให้ทั้งสองฝั่ง นะครับก็ถือว่าโอเคนะตรงนี้ครับนะจะไม่ใช่เป็นกำมะหยี่แล้วนะจะเป็นผ้า คมๆแบบนี้เลย ไม่จำเป็นต้องมาดูรถตัวจริงครับ ดูรีวิวผมเหมือนเห็นรถตัวจริงครับ ใครไวกว่าได้ก่อนนะครับ นั่งรออยู่บ้านเดี๋ยวไฟแนนซ์ไปหา เดี๋ยวไฟแนนซ์ไปหาผลอนุมัติบัตรแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับ ผมส่งมาทั่วประเทศแล้วครับ นะลูกค้าไม่เห็นรถตัวจริงนี่ไว้ใจเพชรยนต์นี่ก็ ก็หลายคนนะก็หลายคนนะเพราะว่าอะไรเพชรยนต์นี่ติดหนึ่งในสามของประเทศนะ แล้วก็เพิ่งได้รับรางวัลมารถโดนใจแพลตฟอร์มแข่งกัน ห้าพัน เต็นท์ทั่วประเทศครับเพชรยนต์ได้ที่หนึ่งมานะครับเรื่องรถคุณภาพครับเกรด A ห้า ดาวนะครับ มันมีเกรด A สาม ดาวเกรด A สอง ดาวด้วยนะแต่ของเราครับนะเกรด A ห้า ดาวแล้วได้ที่หนึ่งนะครับซื้อไปไม่ต้องเอาไปลุ้นครับว่าเอาไปซ่อมเอาไปใช้งานยาวๆครับนั้นรถที่นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานรถพวกนี้มันดียังไงครับมันดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะอ่ามันดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะครับหมดกังวลครับเรื่องน้ำมันของเหลวนะมีการเปลี่ยนเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วครับแล้วก็ลูกค้าสามารถเอาไปเข้าต่อใหม่ได้เลยนะ ต่อใหม่ได้เลยนะอ่านะครับแล้วก็ด้านหลังผมให้ดูก่อนนี่ครับ นี่นะ สามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยครับนะ สี่ถึงห้า ใบนะครับนะกว้างขวางเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านในครับนะอุปกรณ์ถอดล้ออุปกรณ์ลากจูงครับชุดแม่แรงอยู่ครบปกติเหมือนเดิม แล้วก็ล้ออะไหล่ครับนี่ครับล้อแม็กอัลลอยนะไม่ใช่ล้อกระทะครับยางของบิสโตนยังไม่เคยแตะถนนเลยนะครับแล้วก็ด้านในนะผมเปิดให้ดูก่อน นี่ครับนะเดิมๆบอกเลยว่าเดิมๆครับนะ เดิมๆนี่ผมเปิดให้ดูเลยนะครับจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญครับนี่ครับซีลทางมะพร้าว ซีลทางมะพร้าวครับจากโรงงานอยู่ครบปกติครับกันรอยอยู่ในสภาพดีขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับแล้วก็ตัวท่อเฟกเก็บสายไฟไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวพลาสติกเลยแล้วก็หัวน็อตให้ดูก่อนนี่ครับ สวยนะ ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนแล้วก็ในส่วนของตัวอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหนะ แจ่มครับไม่มีชนหนักบอกเลยว่ามีไม่มีชนหนักครับใครไวกว่าได้ก่อนละกันสำหรับคันนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนะให้ดูสภาพแรกเข้าเลยครับ ว่ามีรอยน้ำมันเยิ้มไหม นี่ครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีครับแต่อาจจะมีฝุ่นนะอาจจะมีฝุ่นแต่ถ้าได้ล้างครับนะสภาพป้ายแดง รอยน้ำมันเยิ้มไม่มีครับตัวประเก็นอยู่ในสภาพดีครับสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับแล้วก็บอกเลยว่าอัตราการประหยัดน้ำมันนี้สิบเจ็ดกิโลต่อลิตรแน่นอนครับนะโคตรประหยัดครับนะอยู่ในรถ ขนาดที่ดีที่สุดนะขนาดกลางที่ดีที่สุดครับแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับอัลติสเรื่องประหยัดประหยัดอยู่แล้วเครื่องโตโยต้าใครเป็นสาวกเนี่ยจะรู้ดีครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอสองปีแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันคันนี้ครับเพิ่งเปลี่ยนเดือนเดือนสามครับนะปีหกเจ็ดเพิ่งเปลี่ยนมานะครับนะเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วก็ซุ้มโช้คอยู่ในสภาพดีจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ คานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับไม่หักไม่งอนะหัวน็อตคมกริบครับ นี่เลยนะทั้งสองฝั่ง นะครับนะทั้งสองฝั่งการเก็บท่อของเหลวอยู่ในสภาพดีแล้วก็นี่ครับที่สำคัญฝากระโปรงไม่เคยโดนถอด ไล่ขึ้นมาครับ สีเดิมๆครับ สีเดิมๆนะครับ นี่เลยสติกเกอร์อยู่ครบจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงครับ ตีตา Toyota มา ไม่ว่าจะเป็น Fortuner หรือเป็น Camry ครับ ต้องตีตา Toyota มาแบบนี้เลย แล้วก็หัวน็อตนี้คมๆแบบนี้ขานี่ไม่หัก ไม่มีการต่อไม่มีการเชื่อมนะครับ เดิมๆนะครับนะเดิมๆคันนี้ซื้อไปคุ้มครับ ซื้อไปไม่ต้องเอาไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมเอาไปใช้งานยาวๆสำหรับ Altis ครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ราคา ห้าแสนเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน ตลอดอายุสัญญา คันนี้ร้อยผมให้ร้อยครับ ขนาดยังไม่ได้ชงนะ แรกเข้ายังสวยขนาดนี้ครับ ถ้าชงจะสวยขนาดไหนครับ รีบติดต่อผมมาเลยครับนะ ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สอง ครับ เบอร์สามารถค้นหา ไอ ดี ไลน์ได้ด้วยครับ สุดท้ายนี้ครับ ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมนี่ครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ